สวัสดีทุกคนวันนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์จากเบลเยียมกันนิดนึงนะก็คือว่าเมื่อวานนี้ใช่ปะฉันชวนแม่ย่าฉันมาทานข้าว แล้วก็แม่ย่าฉันให้ซองมาด้วยจ้าเป็นของขวัญวันเกิดย้อนหลัง เออดีเนอะแกไม่ลืมวันเกิดฉันด้วยก็คือนี่จ้ะ เอามาเปิดให้เพื่อนๆทุกคนดูนะคะว่าคนแก่ที่นี่เขาให้ของขวัญลูกสะใภ้กันยังไงบ้างเนาะก็คือแกใส่ซองให้ฉันสามสิบยูโรทุกคนนี่นะคะแล้วก็มีการอวยพรวันเกิดสามสิบยูโรก็เขาส่วนใหญ่เขาก็จะให้กันแบบอย่างเงี้ยเล็กๆน้อยๆยี่สิบสามสิบยูโรเนาะเป็นแบบ เหมือนกับว่าน้ำใจอะไรอย่างเงี้ยสามสิบยูโรก็ประมาณพันห้าป่ะ เออพันห้าพันห้าร้อยบาทเมืองไทยนะคะแล้วแกก็จะเขียนอวยพรว่า Proficiat สุขสันต์วันเกิดโอเค ก็จบกันไปเนาะสำหรับของขวัญวันเกิดย้อนหลังของฉันจากแม่ย่านะคะ ก็คือคนแก่ที่นี่แกก็จะแบบน่ารักอย่างเงี้ยจุกจุกจิกจิกนะบางทีแกก็เอาดอกไม้มาให้แบบมาเยี่ยมอะไรเงี้ยแต่เขาจะไม่ค่อยมายุ่งวุ่นวายนะแบบมานู่นนี่นั่นไม่ค่อยนานๆแกจะมาสักทีนึงอะไรอย่างเงี้ยมีงานมีอะไรอย่างเงี้ยก็คืออย่างเมื่อวานเป็นวันเลือกตั้งของเบลเยียมใช่ไหมล่ะก็คือจะเป็นเหมือนวันรวมญาติ ก็เลยฉันก็เลยชวนแกมาทานอาหารไทยที่บ้าน ด้วยการเสิร์ฟแกงเขียวหวาน แล้วก็มี แกงเขียวหวานก็คือฉันรู้ว่าแกชอบกินแกงเขียวหวานไงแล้วก็ ผัดกระเพราใส่ใบโหระพา แล้วก็มีข้าวสวยร้อนๆนะคะ แล้วก็ ปลาอะไรนะแล้วก็ปลาทับทิมทอดกรอบ ก็คือ อร่อยของแกอร่อยของคนที่นี่เนาะก็เดี๋ยวจะมีคลิปให้ดูบรรยากาศ ก็คือวันนี้ฉันจะมาคุยอัปเดตถึงสถานการณ์ในเบลเยียม เมื่อวานไปเลือกตั้งมา เมื่อวานฉันเลือกฟลามบลังก็คือจะเป็นพรรคฝ่ายขวาจัดของเบลเยียมเลยนะ แต่ก็คือพรรคที่ฉันเลือกก็ไม่ได้ไม่ไม่ชนะก็คือได้เป็นพรรคอันดับสองส่วนพรรคที่ชนะก็จะเป็นพรรคฝ่ายขวาจัดเหมือนกัน ก็คือจะเป็นพรรคฝ่ายหัวรุนแรง เพราะว่าตอนนี้ชาวทางยุโรปแล้วก็เบลเยียมอ่ะเขาสนับสนุนพรรคฝ่ายขวาจัดเป็นพวกชาตินิยมอะไรประมาณนี้ก็คือตอนนี้เบลเยียมหรือว่าสหภาพยุโรปอ่ะส่วนใหญ่เขากำลังต่อต้านพวกผู้อพยพนะทุกคนแล้วก็ไม่สนับสนุนในเรื่องสงครามเขาก็เลยแบบตอนนี้ทุกคนที่นี่กำลังตื่นตัวกันมาก ก็คือจะเห็นได้จากการเลือกตั้งเมื่อวานนี้คนเบลเยียมออกไปทำการเลือกตั้งกันอย่างเคร่งครัด แล้วก็คนรุ่นใหม่อะไรอย่างเงี้ยก็ใส่ใจแบบในเรื่องการเลือกตั้งมากๆ เพราะว่าทุกคนส่วนใหญ่เลยจากที่ฉันคุยกับคนที่เนี่ยเขาก็จะพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะว่าเขาต้องการที่จะปฏิรูปตรงจุดนี้อยากจะต่อต้านผู้อพยพอะก็คือจะแบบเหมือนใครจะแบบโลกสวยมากเฮ้ยทำไมเป็นคนอย่างนี้อะไรแบบไม่มีสิทธิเสรีภาพพวกคุณไม่เป็นประชาธิปไตยหรือเปล่าทำไมอะไรอย่างเงี้ยบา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 ก็ว่ากันไปอะนะแต่ว่าความคิดของคนที่เนี่ยตอนนี้เขาต้องการที่จะต่อต้านเรื่องนี้แบบเร่งด่วนจริงๆจังๆเลยทุกคน แล้วฉันก็เห็นด้วยนะเพราะว่าตอนนี้ผู้อพยพผู้ลี้ภัยเข้ามาสร้างความวุ่นวายในประเทศ ทางยุโรปอะเป็นจำนวนมากเลยแล้วก็ เหมือนกับว่าคนยุโรปแท้ๆอะไม่ค่อยได้รับสิทธิ์ตรงจุดนี้ไงคือเงินช่วยเหลือส่วนใหญ่ก็จะไปช่วย สงครามไปช่วยผู้อพยพอะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำให้คนที่เนี่ยเกิดความไม่พอใจแล้วก็ต้องการที่จะปฏิรูปครั้งยิ่งใหญ่ ก็คือเมื่อเช้าฉันตื่นขึ้นมาฉันก็อ่านข่าวเลยก็คือพรรคนี้นะคะ จะเป็นพรรคที่ได้คะแนนเสียงชนะอันดับที่หนึ่งเมื่อวานนี้เนาะรองจากพรรคอันดับสองที่ฉันเลือกฟาร์มบลัง ก็คือ เอ็น วี เอ คือพรรคชาตินิยมแฟมิชที่ต้องการปฏิรูปครั้งยิ่งใหญ่ พวกเขาต้องการดำเนินการปรับโครงสร้างใหม่ทั้งหมด ควบคุมการขาดดุลงบประมาณ และจัดการกับสิทธิประโยชน์การว่างงาน และพวกเขาก็ต้องการให้เบลเยียมยกเรื่องครั้งยิ่งใหญ่ เพื่อให้เบลเยียมมีโอกาสพูดมากยิ่งขึ้น เรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของทางยุโรปที่หลายฝ่ายต่างก็ได้ออกมาคาดเดากันว่ามันจะมีความรุนแรงเกิดขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็คือต้องติดตามกันดูนะทุกคน แต่ฉันก็คิดว่าตอนนี้ชาวยุโรปหลายฝ่ายก็ตื่นตัวมากๆเลยเกี่ยวกับเรื่องของผู้อพยพนะ ที่นี่เขาก็จะแบบ สามารถบริหารจัดการกันได้อย่างลงตัวนะ ฉันเห็นแบบทุกคนก็แบบ ฉันเห็นคนรุ่นใหม่ที่เบลเยียมเนี่ยก็คือตื่นตัวทางการเมืองมากพอสมควรนะ รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่นี่ มันก็เหมือนกับประเทศไทยของเราที่คนรุ่นใหม่ในตอนนี้ตื่นตัวทางด้านการเมืองกันมากๆเลยก็เรื่องการเมืองมันเป็นเรื่องของผลประโยชน์ของตัวเราไง ถ้าเราสนใจทางด้านการเมืองใครใครจะเข้ามาเป็นผู้บริหารประเทศสิทธิประโยชน์ต่างๆมันจะก็จะตกที่ตัวเราถูกต้องไหมก็คือการเมืองมันเป็นเรื่องของทุกคน แต่ว่าสำหรับบ้านเรามันไม่ใช่ไง บ้านเรามันเป็นการการเมืองมันเหมือนเป็นเรื่องของผลประโยชน์ของแค่บางกลุ่มบางฝ่ายอะไรประมาณนี้แต่ว่าที่ต่างประเทศอ่ะมันทำให้เราได้เห็นว่าถ้าเราใส่ใจในการเมืองอ่ะการเมืองมันเป็นเรื่องของทุกคนมันเป็นเรื่องของสิทธิประโยชน์ของพวกเรามันเป็นเรื่องของเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแบบเออฉันก็ว่าดีนะถ้าเราใส่ใจและสนใจทางด้านการเมืองก็
เราก็กำลังจะเดินมาเลือกตั้งกันแล้วนะทุกคน ผู้คนก็ออกมากันเลือกตั้งกันอย่างพร้อมเพรียงนะคะ มาถ่ายบรรยากาศให้ดูนิดนึง เลือกตั้งเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เลือกตั้งเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนก็กำลังจะเดินไปซื้ออาหารที่ร้านไทยกันเนาะ
ก็วันนี้ก็จะเตรียมในเครื่องการทำแกงเขียวหวานนะทุกคนไปซื้อเครื่องแกงเขียวหวานมาจากร้านไทย แล้วก็วันนี้นี่ฉันซื้อพริกมานะคะกิน อร่อยมาก ฉันว่ามันไม่มีเรื่องอะไรเด็ดเท่าเรื่องการเมืองแล้วแหละเมื่อวานทุกคนเห็นปะคุณทักษิณออกมาหายป่วยโควิดแล้วทุกคนโอ้ยฉันก็แบบกูว่าแล้ว แล้วฉันแล้วทุกคนเชื่อป่ะว่าสัญญาณการเมืองนับต่อจากนี้จะร้อนแรงมากยิ่งขึ้นจะร้อนแบบสุดๆเพราะว่าอะไรแกไม่ยอมหยุดไงอย่างที่ฉันบอกอะแล้วฝ่ายแล้วฝ่ายนักอนุรักษ์นิยมเขาก็ยิ่งเพ่งเล็งอยู่แล้วแล้วแกยิ่งออกมาแบบ พูดอะที่เวทีเมื่อวานในงานบวชอะ เดี๋ยวกินข้าวนี่ไง แกไปพูดที่งานบวชเมื่อวานเนี้ยเกี่ยวกับเรื่องแบบว่าอุ้ยแกถูกใส่ร้ายนู่นนี่นั่นนะฉันก็เลยแบบโอ้ยพูดอย่างนี้อีกแล้วแกโอ้จะรอดไหมเนี่ยตายตายตายแบบโอ้โห แทนที่แกจะอยู่เงียบๆเนอะแบบไม่ต้องออกมาพูดอะไรแล้วเขาก็ยิ่งเพ่งเล็งกันอยู่อ่ะมันก็เลยกลายเป็นว่า
การเมืองเดือดจัดปะทุหนักตอนนี้ พวกเธอคอยดูสิ เดี๋ยวจะต้องมีอะไรเกิดขึ้นอย่างแน่นอนแบบไม่ช้าก็เร็วอะ มันมันจะเป็นไปได้ยังไงอะเขาใส่ร้ายถูกป่ะ ถ้าไม่ใส่ร้ายแล้วมันจะมีคดีได้ยังไง มันก็เป็นเรื่องที่เห็นเห็นกันอยู่ว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเรื่องของหนึ่งหนึ่งสองอะแล้วเขาก็จ้องจะเล่นอยู่แล้วอะ ถูกป่ะขนาดแค่พูดคำว่าพอเพียงอะยังเกือบโดนหนึ่งหนึ่งสองแล้วนี่แบบแกไปพูดแบบเกี่ยวกับวางเวิงอะไรอย่างนั้นนะตอนให้สัมภาษณ์ถึงแกจะบอกว่าถูกตัดต่อใส่ร้ายแต่เขามีคลิปไงทางผู้หลักผู้ใหญ่เขามีคลิปเขามีหลักฐานไว้เรียบร้อยอยู่แล้ว เออ แล้วแกก็แบบ ถ้าในความคิดของฉันนะไม่น่าจะพูดเรื่องนี้ดีกว่าน่าจะเงียบไปเลยแบบ เออ ให้มันจบๆไปแต่ก็ดูท่าทีของแกแล้วก็แบบ แกก็ไม่กลัวนะแกก็มั่นใจอ่ะ งานนี้ฉันก็เลยแบบ โอ้ยแกก็ท้าทายอำนาจเหมือนกันแบบ แสดงว่า มันจะ มันจะต้องแบบมีอะไรอ่ะ แล้วแบบทางฝ่ายนักอนุรักษ์นิยมเขาก็ออกมาเลยนะว่าแบบ โอ๊ย อะไรอย่างเงี้ยออกมาต่อว่าโจมตี ก็คือวันนี้ทำแกงเขียวหวานเราใช้พริกแกงของโลโบนะคะ ยี่ห้อนี้พริกน้ำพริกแกงเขียวหวานเนาะในการทำฉันคิดว่ามันน่าจะออกมาเป็นสีเขียวสวยสดใสแหละ ก็คือวันนี้เราจะได้มะเขือเปราะมาด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการล้างมะเขือเปราะแล้วก็ใส่ลงไปในแกงเขียวหวานของเราเนาะ แล้ววันนี้ก็คือฉันได้ปลาทับทิมมาด้วยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะทอดปลาทับทิมด้วยเนาะเป็นปลาทับทิมแช่แข็งนะทุกคนก็คือ ถ้าเกิดเป็นปลาทับทิมสดมันจะไม่มีต้องไปที่ตลาดปลาก็คือวันนี้เราหาได้แบบนี้ เราก็จะทำแบบนี้นะคะ ก็คือนอกจากเราจะมีแกงเขียวหวานแล้วนะคะ เราก็จะมีข้าวผัด เนื้อให้เด็กๆด้วยนะทุกคน ก็คือข้าวผัดเนื้อนะคะ ให้สำหรับให้เด็กๆเนาะ ก็ว่าตอนแรกว่าจะทำแค่สองอย่างพอคิดไปคิดมาก็ทำหลายอย่างไปเลยดีกว่า เออทำผัดกะเพราไปด้วย สรุปแล้วก็ได้เพิ่มอีกตอนแรกกะจะทำแกงเขียวหวานอย่างเดียวก็ ผัดกะเพราอีก แต่วันนี้เราผัดกะเพราเราจะใส่ใบอันนี้นะใบโหระพา เพราะว่ามันเหมือนมันจะไม่ค่อยดีแล้วอะซื้อมาจากร้านไทย เออใช้ให้หมดไปเลย เราก็ทำผัดกะเพราใส่ใบโหระพาไปนั่นแหละ ได้ กินนะทุกคน กินมันฉุนมาก นะคะ แล้วเราก็จะใส่อันนี้นะคะ ทุกคนเครื่องปรุงผัดใบกะเพราเสริมเข้าไปอีกนะเพื่อเพิ่มความอร่อยเข้มข้น ให้มันแบบเข้มข้น ทุกคนดูหน้าตาผัดกะเพราของเราสิ ก็ใช้ได้อยู่นะใส่ใบโหระพาแทนอ่ะ ก็แบบ เป็นผัดกะเพราเลยทุกคน หน้าตาดูดีมากน้ำอาจจะเยอะไปนิดนึงแหละ ใช้ได้ ก็คือเนี่ยประมาณเนี้ยทุกคน อันนี้คือผัดกะเพราของเรานะคะ คือก่อนทอดปลาเขาให้เอาแป้ง โกกิใส่ลงไปนิดนึงเพื่อที่ปลามันจะได้ไม่ติดกระทะนะทุกคน ค่ะทุกคนปลาลงไปลงไป เราก็จะทอดเลย แม่ย่าฉันอะอยู่คนเดียวส่วนพ่อสามีอะแกเสียแล้ว ก็ เลยเดี๋ยวบางคนก็บอกโอ๊ยไม่เล่าประวัติเลยนู่นนี่นั่นฉันก็จะลืมเนาะก็คือวันนี้ก็จะเป็นแค่แม่สามีมาทานนะคะแกชอบทานอาหารไทยมากๆก็คือคนที่บ้านเนี่ยจะเป็นอะไรที่ชอบทานอาหารไทยแทบจะทุกคนเลยนะ เรียกได้ว่าภูมิใจแทนคนไทยอ่ะไม่ว่าจะเป็นแม่เพื่อนของลูกที่โรงเรียนอ่ะหลายๆคนก็จะแบบอุ้ยฉันชอบอาหารไทยนู่นนี่นั่นแบบอยากจะมากินอาหารไทยเนาะแบบเออภูมิใจแทนคนไทยจริงๆว่าอาหารไทยของเราเนี่ยขึ้นชื่อแบบ ไปทั่วโลกอ่ะถ้าเทียบกับอาหารประเทศอื่นแล้วนะยังไงก็สู้อาหารไทยไม่ได้จริงๆ คือวันนี้ไปร้านไทยเนาะไปซื้อกับข้าวก็เหมือนเดิมฝรั่งเต็มร้านเลยทุกคนมาซื้ออาหารไทยกันนะคะถ้าเราใส่แป้งผงโกกิลงไปนิดนึงมันจะไม่ติดกระทะถ้าเราไม่ใส่นี่สิติดกระทะโอ้โหแคะกันไม่ออกเลยทุกคนนี่นะคะ
อืม อันนี้ก็ เออโวกาฮามี เพื่อน นี่คืออันนี้นะ โอ้ชิ ตอนนี้ก็คือในช่วงระหว่างรอกินนะคะ ก็ตอนนี้ญาติญาติก็มาถึงแล้วนะคะก็ กำลังนั่งดื่มกันเดี๋ยว ระวังนะลูก ช่วงที่ระหว่างรอนะคะเด็กๆเขาก็จะเล่นกัน สนุกสนาน วันนี้อากาศดีเด็กๆเขาก็จะเล่นกันนะคะทุกคน โอ้อารีนาสปริงเก่งโซ เก่งมาก มาดูอกโอ้ เก่งครับ
อืมดูหน้าตาเคอรี่หน่อย อันนี้ green curry นะคะ ดู เราอีกินกันอย่างนี้เลยเนาะ อันนี้หน้าตาส้มตำ
Aufgeessen.
ลงมา ลงมาเร็ว
One, two, three,
มาอะไรล่ะ ไหม อร่อยไหมโอ้ยดูอะไรน่ากินใหญ่เลยอร่อย ชิคเก้นใหญ่เลย อันนี้คือผัดกะเพรา อร่อยไหม โอ้โหกินผัดกะเพรานะ อันนั้นบาซิล I think curry curry อร่อยไหมเลเบล่าเคอรี่อร่อยไหม ไหนก็ หืม เดี๋ยวมาเดี๋ยวนั่งกินด้วยกันไหม นี่มามา ที่จะ ไปกินกับหมามาไปนั่งด้วยกัน มุกมุกอีกมุกอีก นี่ยังเนี่ยเออ ที่ต้นนั้นถูก ที่ที่จะไปหามุก ว่าให้มุกไก่อีกก่อนลูกให้มุกไก่ ให้มุกไก่อีกก่อนเดี๋ยวอีกสั่งดิอีก นี่อีท ทำไมอ่ะ
Theeltje ook, Theeltje ook eten.
นี่อีก ไปอ่ะลุกอ่ะลุกลุก คอมพิวเตอร์นี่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  ก็ตอนนี้เขาเขาก็กินกันนะคะอร่อยอร่อย หมดไหม หมดไหม เคอรี่อันนี้จะหนูกินเคอรี่ยัง อร่อยไหม อืมดูไอ้นั่นกะเพราจะหมด chicken สิ chicken บาเก็ต ครับ
Tijd, denk ik.
Mag je nog meenemen?
Ik laat ze spelen.
Nee, ik ga het wel pakken. Ah, kijk eens wat hier te bakken gemaakt.
เที่ยวก็อร่อย
Nee, laat niet stampen.
Nee, dat is niet Fifi, dat is Luna.
Het is ook juist fifteen jaar, hè?
Ja. Papa gaat drinken pakken. Heb je mee?
Heb je waterkoken gehad?
Toen ze klein was. Niet ze niet
Elena, haar vriendinnetje in de klas is Amelie.
Opa, opa.
Is die ouder? Nee. Is dat Janne? Janne die gaat er altijd van school, uh, 's morgens op school staat die altijd te wachten, Janne. Die zegt altijd, Elena, kom je met mij mee? Soms zijn er drie, aan het vechten voor Elena. Voor die mee naar de klas te brengen.
Nog een sterke.
หมดเกลี้ยงนะคะทุกอย่าง
Als het moet stemmen, dan
เรากินแล้วก็นั่งคุยกัน
Ertussen zitten een beetje, hè.
Maar omdat die geen grote, niet zo groot zijn als de N V A en de, de dingen en zo.
ทุกอย่าง เหลือแกง นิดนึงมามาไม่ได้ครบชิปมา
De blauwe. Oh,
ชิปไม่ ได้ครบ
Je zit nog wat eten.
Pak toch de avond voor chips.
Ja, minstens een uur wachten.
You eat everything of papaya. Hmm? Papaya?
Dit is een
Yeah. Oh.
Hier.
Okay.
You can eat a little bit. Not too much, ja.
Yeah.
Hey.
Yeah. Off ไงอะไรออก
Alicia heeft ook goed gegeten.
Yeah.
In de bak zitten, maar toen kreeg ik het niet meer geduwd.
Oei.
โอ้โห เรียกได้ว่าอาหารไทยของเราในวันนี้หมดเกลี้ยงทุกอย่างเลยนะทุกคน และทั้งหมดนี้ก็คือความสนุกทั้งหมดในวันนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย